อัปเดตจากที่ชลิสาปลูกผักไว้มื้อก่อนพุ้นเนาะ มื้อวันอังคารเนาะ มื้อนี้ก็ เอ้ย ไม่ใช่ วันจันทร์ วันจันทร์เนาะ ชลิสาปลูกวันจันทร์ มื้อนี้ก็วันพุธแล้วทุกคน ติดละ เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตก กะหล่ำ อันนี้กะหล่ำเนาะ อันนี้บรอกโคลี นี่ ว้าว ได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งทางพุ้นเนาะ ในกระถางที่เฮาปลูกใส่มื้อนั้นเนาะ ติดคือกันเนาะ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำ อันนี้บรอกโคลี อันนี้ก็บรอกโคลีคือกัน อันนี้เป็นดอกผักกาดเนาะ สีขาวๆ อะแม่ทุกคน นี่ ชลิสามักกินนะ ดอกสีขาวๆ แต่เสียดาย เสียดายต้นบักเขือชลิสาตายอะ มันหนาว ข้อยว่าบ่รอดดอก บ่รอดดอก ต้นนี้ก็ยืมมืออยู่นะ ต้นนี้ มีหมากเด้ ชลิสาไว้ถ้าเอาแนวมัน ดอกไม้ก็หลายๆ เด้พุ้นน่ะ สุบรูปสับลาบอยู่ หลายคัก แต่ว่าบ่น่าจะยังดอก บักอือชลิสาก็คือกัน บักอือได้อยู่สองหน่วย มีแต่หน่วยน้อยๆ ของหมู่เพิ่นนะ เบิ่งในคลิปนะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ของเจ้าของหน่วยน้อยๆ สวนหน้านี่ก็จะประมาณนี้เนาะ มันบ่งามนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นต้นไม้หน้าร้อนเนาะ โดยเฉพาะดอกกุหลาบ เจ้าเบิ่งดอกกุหลาบข้อย มันก็อยากบาน อยากบานเนี่ย เจ้าเบิ่งเนี่ย มันบ่ทันได้บานอยู่ มันเน่าก่อน เพราะว่าหนาวมานะทุกคน ต้นบักพริกก็บ่ยังดอก เออ แต่เสียดาย แต่ไม่เป็นไรเนาะ ช่างมันเถอะ ของแนวหมู่นี้เนาะ เฮาปลูกเอาใหม่ได้ เสียดายไปเสียใจไปก็ส่ำนั้นเนาะ ทำใจล่ะทุกคน นี่ล่ะ สะออนตั้งแต่ผักปลูกใหม่นี่แล้วเนาะ ให้มันงามเนาะ ให้มันงาม ให้มันใหญ่ ชลิสาสิคอยมาถ่ายคลิปมันดูๆ เนาะ พุ้นเด้ อัปเดตให้หมู่เบิ่งบ่อยๆ เนาะทุกคนเนาะ มันก็นะ เก็บเอาบักเขือเล่นก็ได้เนี่ย มันหล่นเต็มขี้ดินอยู่ทุกคน ข้อยปลูกหยังก็บ่ดกนำหมู่ดอก เขาเจ้าปลูกดกดกเลย ข้อยปลูกกระต้องกระแตงกันเป็นอันต้นที่มันมีหมากเนาะ คันเป็นผักจั่งซี้ จั่งซุมเนี่ย ข้อยปลูกโอเคอยู่ แต่ว่าคันเป็นเกี่ยวกับเนี่ย บักเขือเล่น บักถั่ว บักแตง บักอือจั่งซี้ทุกคน ข้อยปลูกบ่ประสบความสำเร็จเท่าใด มันหล่นลงนี่แล้ว ให้มันเกิดใหม่เนาะ นี่ อันซุมหล่นนี่ มันแตกแล้วพร้อม ติดแล้วทุกคน ต้น ผักชาลิสาเนาะ เดี๋ยวคันมันใหญ่ชาลิสาสิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะว่าไปถึงใดแล้ว ติดแล้วล่ะ คิดว่าได้กินแน่นอนจ้า